ท่านผู้ฟังที่ครับ วันนี้มาเดินออกกำลังกาย ก็เลย ขณะเดินอยู่นี่ก็เลยนึกว่าจะเอาสารอะไรมาฝากท่านที่เคารพ <laughs> นะในบรรยากาศการเดินออกกำลังกายนี่ มันน่าจะ ใช้อะไรที่เป็นประโยชน์ นอกจากจะ ออกกำลังกายเป็นการให้ประโยชน์ตนเอง ส่งเสริมสุขภาพ แล้วก็น่าจะส่งความคิดส่งสาร ฝากท่านที่เคารพไปด้วยถือว่าเป็นประโยชน์สองอย่างพร้อมๆกัน <laughs> แล้วนึกถึงว่าช่วงนี้เห็นมีหลายเพจเขาพูดถึงเรื่องของ ต้นไม้ มงคล <laughs> ต้นไม้เป็นมงคลและต้นไม้ที่ไม่เป็นมงคล <laughs> นึกไปว่าเออ เอามาฝากก็น่าจะดี คือเรื่องต้นไม้นี่ เป็นมงคลหรือเป็นมงคลเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้มันเคยมี คำสอนในทางพุทธศาสนา ว่าด้วยเรื่องมงคลสูตร คือคนในสมัยพุทธกาลหรือก่อนหน้าโน้น เขาว่ามงคลเป็น ต้นไม้เป็นป่าเขาลำเนาไพรเป็น อะไรพวกนี้เขามีความเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่ก่อนพุทธกาลแล้วนะครับนะ ที่นี่ อันนั้นเป็นความเชื่อของคนสมัยเก่ากึก <laughs> ถ้าถามว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังมีความเชื่ออยู่ไหมก็ใช่เดี๋ยวนี้คนก็ยังมีความเชื่ออยู่ทั้งที่โลกมันพัฒนาการไปเยอะ การศึกษามันก้าวหน้าไปไกล <laughs> คนก็ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับภูเขาลำเนาไพร เทพเจ้าเราเทวดา อะไรพวกนี้ เป็นมงคล แม้แต่บางคนยังกราบไหว้ต้นไม้กราบไหว้ภูเขากราบไหว้จอมปลวกอะไรพวกนี้ นี่มันเป็นความเชื่อที่ คนเขา ถือว่ายังไม่เปลี่ยนความคิดด้านจิตใจยังไม่พัฒนาขึ้นนะครับต้นไม้เขาก็บอกว่าบางต้นมัน ไม่เป็นมงคลไม่ควรปลูกภายในบ้านไม่ควรปลูกหน้าบ้านอะไรพวกเนี้ย เขาเชื่อว่ามันจะเป็นอัปมงคล <laughs> นี่คนยุคนี้ยังมีความเชื่ออย่างนี้อยู่นะครับนะ เช่นต้นโศก <laughs> ต้นโศกไม่ต้องปลูก ภายในบ้านนะแต่ว่าไม่เป็นมงคล เพราะมันจะนำแต่ความโศกเศร้ามาให้ อย่างเงี้ยนะ หรือ ใหม่ๆนี่มีความเชื่อเกี่ยวเรื่องต้นมะละกอ เพราะว่ามะละกอก็จะไปปลูก <laughs> เอ้า ชาวบ้านเขาเอาผลผลิตจากมะละกอ มาบริโภคเป็นอาหารเช้าอาหารเย็นอาหารกลางวัน นะหรือเอาไปขาย เอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินตรา โอ้ เขาทำธุรกิจร่ำรวยเยอะๆก็ยังมีบางคนเชื่อบอกว่ามะละกออย่าไปปลูกภายในบ้าน <laughs> เอา เอายกตัวอย่างเพียงมะละกอแล้วกัน <laughs> ไปปลูกไว้ในบ้านนะ บอกว่าถ้าปลูกไม่เป็นมงคลนะ อันนี้เป็นความเชื่อที่ค่อนข้างจะ หาเหตุผลยาก <laughs> เพราะว่ามะละกอมีคุณ มันมีคุณมากกว่าที่จะ มีโทษนะครับ <laughs> ถ้าจะถามว่ามีโทษบ้างไหมล่ะมะละกอมีถ้าคุณไป ปลูกไว้ใกล้บ้านคุณมะละกอมัน มันเป็นไม้ที่ ไม่ใช่ไม้ยืนต้นที่อายุยืนยาวนะลมพัดมามันอาจจะล้มได้หรือว่า ฤดูกาลฝนตกมา มันอาจจะล้มได้ดินหลวมมันล้มได้ อาจจะล้มทับสิ่งของภายในบ้านอะไรพวกนี้ อันนี้ ก็ต้องคิดว่าเวลาปลูกจะปลูกไว้ใกล้บ้านขนาดไหนมันถึงจะปลอดภัย <laughs> แต่จะจะบอกว่าเพียงแต่ปลูกมะละกอแล้วมันจะอับโชคทำให้ไม่เป็นมงคลทำให้ชีวิตไม่มีความสุข โอ้มันเป็นความคิดที่ ปรำปรา <laughs> ไร้เหตุไร้ผลสิ้นเชิงนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเป็นบางส่วน ทีนี้บางส่วนเขาก็ บอกว่าเป็นมงคลก็มีหลายต้นที่เขาปลูกว่าเป็นมงคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นยออย่างเงี้ย บอกว่าปลูกไว้ <laughs> จะมีคนมานิยมชมชอบต้นยอ ต้นยอนี่ถ้าจะถามว่าเป็นมงคลไหมมันก็เป็นเพราะว่าอะไรอะเพราะว่ามันเป็นสมุนไพรด้วยต้นยอนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ปลูกต้นยอแล้วคนจะมานิยมชมชอบคุณไม่ได้ทำความดีอะไรเลยใครจะมายกยอปอปั้นคุณนะ <laughs> นะอันนี้เป็นเรื่องที่คุณจะต้องคิดนะครับ ทีนี้ ถ้าจะพูดถึงมงคลก็อยากจะ ให้ข้อคิดแบ่งเป็นสอง สองประเภท หนึ่งมงคลสำหรับชาวบ้าน <laughs> นี่จะแบ่งตาม ความคิดอย่างง่ายๆนะมงคลจะแบ่งเป็นสองประเภทหนึ่งมงคลสำหรับชาวบ้าน สองมงคลสำหรับชาววัดพูดภาษาง่ายๆเลย ชาววัดก็คือชาวพุทธ <laughs> ชาววัดคือชาวพุทธ <laughs> ทีนี้มงคลสำหรับชาวบ้าน อะไรที่เป็นประโยชน์กับตน ทางด้านร่างกายเป็นหลัก นะถือเป็นมงคล <laughs> อย่างที่ว่าคุณจะปลูกมะละกออย่างเงี้ยนะคุณปลูกมะละกอเสร็จแล้วเนี่ย ชาวบ้านปลูกมะละกอคุณจะปลูกในสวนก็ได้คุณจะปลูกในบ้านก็ได้แต่อย่าให้มันใกล้เกินไปนัก ปลูกมะละกอเสร็จแล้วทำไงจะเป็นมงคล <laughs> มงคลต่อคุณคุณก็เอามาเอามาบริโภคได้นะเหลือจากการบริโภคคุณก็แบ่งปันชาวบ้านไปบ้าง หรือไม่ก็เอาไปขายแลกเป็นเงินตรามาบ้าง คุณก็จะมีชีวิต อยู่เย็นเป็นสุขได้เพราะว่าคุณมี เอ่อเงินมีทองมีข้าวปลาอาหารมี พวกนี้นะแล้วคุณแบ่งปันชาวบ้านไปด้วยชาวบ้านก็จะได้ ใช้ด้วยได้เอามาบริโภคด้วยประโยชน์ตนก็ได้ประโยชน์ผู้อื่นก็ได้นี่มองในแง่ของร่างกาย เพราะฉะนั้นมะละกอ ถือเป็นมงคลสำหรับชาวบ้านในประเด็นนี้ <laughs> นะ เป็นมงคล ไม่มีอะไรโทษขอให้คุณทำดีคิดดีทำดีพูดดีทำดีแล้ว มันก็เป็นประโยชน์สำหรับคุณ แต่ว่าประโยชน์ชาวบ้านนี่หมายถึงว่า เน้นในเรื่องของร่างกายเป็นหลักนะ อย่างที่ยกอย่างเมื่อกี้เนี้ยมันแล้วก็มัน มันให้ความสุขทาง ร่างกายยกมาคุณก็เอาไปตำส้ม <laughs> แล้วก็ แล้วคุณก็แจกชาวบ้านไปกินด้วยอย่างเงี้ยถือว่าเป็นประโยชน์เน้นในเรื่องของ ร่างกายนี่คือมงคลสำหรับชาวบ้าน ทีนี้ อันที่สองที่อยากจะพูดให้ฟังก็คือว่า มงคลสำหรับชาววัดหรือชาวพุทธ ถ้าพูดถึงมงคลสำหรับชาววัดและชาวพุทธนี่ก็ต้องไปดูในมงคลสูตร ตัวอย่างง่ายๆอะไรที่จะเป็นมงคลถ้ามองในแง่ของชาววัดหรือชาวพุทธ ยกตัวอย่างเช่นว่าการ การคบแต่บัณฑิต คบแต่คนที่มีสติปัญญาคบกับคนที่ มีคุณงามความดีคนมีความรู้คนฉลาดคนมีคุณธรรมจริยธรรมคุณ คบคนเหล่านี้แล้วคุณก็ซึมซับเอาสิ่งดีที่เขามีอยู่มาใส่ตัวคุณ มันก็จะเป็นมงคลนี่เริ่มต้นนะ คุณหลีกเร้นคนที่เป็นอันธพาล ไม่คบคนพาล คบหาแต่บัณฑิตอย่างที่ว่าเมื่อกี้นี้นี่จะเป็นมงคลในอันดับต้นๆของ ชาววัดหรือชาวพุทธ <laughs> คบแต่คนดีนะ สุดท้าย เมื่อคุณพบกับคนดีแล้วคนดีก็จะมาแนะนำคุณให้ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คนดีที่ว่าไม่จำกัดเพศละชายก็ได้หญิงก็ได้นักบวชก็ได้ ชาวบ้านก็ได้ขอเขาเป็นคนดี เขามีคุณธรรมเขาแนะนำคุณ ให้คุณปฏิบัติตนในสิ่งที่จะ หลุดพ้นจากความทุกข์โศก ใครจะมาแนะนำคุณให้หลุดพ้นจากความทุกข์โศกแต่กระทั่งแนะนำคุณให้คุณทำจิตให้เกษม ทำจิตให้เกษมคือจิตบริสุทธิ์ จิตสะอาดสว่างสงบ พบแต่สิ่งที่ดีงาม จนถึงจิตปราศจากกิเลสเรียกว่าจิตเกษม <laughs> ถ้าคุณพบกับบัณฑิตอย่างเงี้ย เขาแนะนำคุณให้คุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างเงี้ยเป็นคนที่มีสมาธิอย่างเงี้ย ทำให้จิตคุณบริสุทธิ์อย่างเงี้ยเรียกว่า จิต สะอาดปราศจากราคะโทสะโมหะอยู่ด้วยจิตอันขาวสะอาด รอบอย่างนี้ นั้นเป็นมงคลสูงสุดสำหรับ ชาววัดหรือชาวพุทธนี่เห็นไหมเห็นไหม อันนี้คือมงคลในทาง พุทธศาสนา <laughs> นำมาฝากนะครับเป็นว่าท่านก็ไปตรองดู โดยมงคลเป็นสองประเภท ถ้ามงคลสำหรับชาวบ้านแง่ในการ สร้างประโยชน์สุข เน้นร่างกายเป็นสำคัญแต่ถ้าเป็นมงคลสำหรับชาววัดหรือชาวพุทธเน้นในเรื่องของจิตใจ ให้ขาวสะอาดบริสุทธิ์ จะเป็นมงคลสูงสุดสำหรับชาวบ้านหรือชาวพุทธนี่คือ เอามาฝากเพื่อเป็นประโยชน์ขณะที่เดินรอบ อ่างน้ำ <laughs> เขียนไว้ความเกี่ยวกันไม่มากก็น้อยขอบพระคุณท่านที่ติดตามชมครับ